สวัสดีนะครับผมวันนี้ ผมช่างชาญ 12 โวลต์นะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการ Copy Remote นะครับ ซึ่งเรามีรีโมท ตัวเก่านะครับ ที่ติดมากับเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับให้ดู การทำงานนะครับ ทีนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วทีนี้ นี่ครับ ถ้าเราต้องการอยากได้รีโมทสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะ มีรหัสติดมานะครับ นี่ครับ เวลาถ้ากดติดมีไฟนี้ก็คือมันมีรหัสติดมา แต่ใช้งานยังไม่ได้นะครับ เนี่ย ใช้งานไม่ได้นะครับ มีไฟนะครับ แต่ใช้งานไม่ได้ ครับ ซึ่งตัวนี้ นะครับดูไฟสีฟ้านี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือโรงงานตั้งมาก็คือเป็นกดติดไฟดับ ติดไฟดับนะครับ เจ้ารีโมทตัวใหม่ตัวนี้ก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยกดมันก็ยังไม่ทำงานนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะ Copy นะครับ เราก็ต้องมารีเซ็ตค่านะครับ รีโมทตัวนี้นะครับ ไม่ให้มันติดรหัสนะครับ วิธีการนะครับ ตามนี้เลยนะครับ กด AB นะครับ พร้อมกันนะครับ พร้อมกันนะครับปึ๊บ นะครับ ไฟกระพริบกระพริบก็คือปล่อย B แต่ A แช่ไว้นะครับ แล้วก็กด B 3 ครั้ง 1 2 3 นี่ครับ ถ้าไฟกระพริบรัวๆแบบนี้ก็คือ เคลียร์ค่าเรียบร้อยนะครับ รีเซ็ตแล้ว กดนี่ไม่มีไฟติดแล้วนะครับ ไฟไม่ติดครับ กดอันไหนก็ไม่ติดแล้วตอนนี้ อันนี้ก็คือเคลียร์ค่านะครับ รีเซ็ตเครื่องแล้วนะครับ ไม่มีรหัสติดแล้ว แต่ทีนี้วิธี Copy นะครับ เดี๋ยวเอา ไฟออกก่อน เดี๋ยวมันจะดังต๊อบแท็บต๊อบแท็บนะ เวลา Copy นะครับ เวลา Copy เราก็ กด A นะครับ ต้นฉบับนะครับ คือตัวนี้ A ค้างไว้นะครับ แล้วก็กด A อีกด้าน ตัวใหม่นะครับ กดค้างไว้ นี่ครับ ไฟกระพริบ2ครั้งก็คือใช้ได้แล้วนะครับ นี่ครับ กดมีรหัสแล้วนะครับ ส่วน B ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ Copy แล้วก็ Copy B ต่อนะครับ ก็กด B แช่ แล้วก็กด B นะครับ ให้ไฟกระพริบ2เนี่ยครับ ก็คือใช้ได้ครับ B นี่มาแล้วนะครับ แล้วก็ C นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับC ก็กระพริบโอเค มีแล้ว มีรหัสแล้ว D D โอเค D มาแล้วนะครับ อันนี้เป็น D A B C D ตอนนี้ได้รหัสนะครับ ได้รหัสจากตัวเก่ามาเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้รีโมทสวยๆตัวนี้นะครับ ไปใช้งานนะครับ กระทัดรัดสวยงามครับ ตัวเก่าก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เราก็มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้สวยๆนะครับ งานเนียนครับตัวนี้เจ๋วเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟเขาปึ๊บไฟมาแล้วดูนะครับ A นะครับ A B C D ใช้ได้นะครับ แล้วมาดูตัวเก่านะครับ ตัวเก่าก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็จะมีรีโมท2ตัวนะครับไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ